สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ซ่อมแอมซ่อมแอมเรามาซ่อมแอมกัน อุ้ยตัวบางขนาดนี้เนี่ย ไม่เห็นมีไฟ ขึ้นอะไร ไม่เห็นมีเลย มันเป็นไฟไม่เข้า เปิดฝาดู เปิดฝาเครื่องออกมาเพื่อนเอ้ย <laughs> เห็นเป็นแบบนี้ครับ เครื่องขยายคาร์ดดีลายตาแล้วครับ ลายตาเลยไอ้เอ้ยลายกากสากอยู่บาทนี่ คือ <laughs> อะไรชิ้นเล็กนะครับก็เลย รู้สึกว่าสายตาผมก็ไม่ค่อยดีนะเพื่อนนะมาดูสิ สีสันเหมือนนะไอ้หม้อแปลงบ้างอะไรซีบ้างอะไรพวกนี้สีสันนะครับ ไล่ตาเวลาอ้าวเสียบปลั๊กมาดูหน่อยไฟไม่เข้าพัดลมหมุนหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังยังเดี๋ยวเปิดแล้วเนี่ยนี่ เห็นมีอะไรเลย มีแต่ แอล อี ดี เขียวๆอยู่นี่ เอาเปิดเครื่องอันเนี้ย เขียวๆอยู่เนี่ย ลมก็ไม่ทำงานด้วยหรือว่ามันต้องร้อนก่อนหรือเปล่านะออกแบบมาไงเนี่ย ทีนี้เนี่ยพัดลมหมุนไม่หมุนนี่ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบด้วยนะครับ ออกแบบมาแบบว่าให้ร้อนแล้วค่อยทำงานก็มีนะครับนะ แต่ว่าไอ้เขียวๆอยู่นี่เอ้ยทำไมมันไม่ค่อยเขียวค่อยแดงอะไรแถวๆนี้นะ อะไรขึ้นเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกมาดูครับ ถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวไฟจะดูดเราไม่ดูดนะ อือนะครับเพื่อนดูนะครับ มันจะเป็นแผ่นเดียวกันไหม ไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้มันจะเป็นแผ่นเดียวกันไหมถ้าเป็นแผ่นเดียวกันเนี่ยเอาไงทีนี้สายเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวลองดูภาคขยายก่อนเผื่อบางทีภาคขยายเขาช็อตนะครับ ภาคขยายช็อตโหลดภาคจ่ายไฟภาคจ่ายไฟตัดเลยนะครับเป็น switching ดูก่อนดูก่อน อือ power amp class D เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสอง channel นะครับ วูแบ่งอย่างนี้เลยเพื่อนแบ่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวดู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  แบ่งอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมเนี่ยแบ่งแบบนี้เลยนะครับ Channel A Channel B โอ้โหตัวไหน A ตัวไหน B ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวแกมาดูนะครับว่ามีการช็อต หรือไม่อย่างไร นี่ปกติมันก็ต้องมีไฟเขียวๆอะไรขึ้นเนาะถ้าเราเปิดนะครับนะ <laughs> มาดูกันครับ เดี๋ยวผมรื้อตัวนี้ก่อนนะ รื้อมาก่อนนะครับนะเป็นแผ่นเดียวกันเนี่ยยุ่งเลยเนี่ย มาไม่ได้ สายติด โอ้โห สายติดนะครับนะ ด้านล่างนะครับของแผ่นวงจรนะครับ ติดอยู่สายตรงนี้นะครับ สั้นไปนะครับนะ สายพอดีพอดีเลยเดี๋ยวต้องต่อใหม่นะครับ โอ้โหนะครับนะ เป็น MOSFET นะครับ ดีนะครับเพื่อนครับที่ไม่ใช่บอร์ดเดียวกันนะ ถ้าบอร์ดเดียวกันแผ่นเดียวกันนี่โอ้ผม ผมยุ่งเลยนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ ผมจะเช็คดู นี่ก่อนนะครับเผื่อเขาช็อตนะครับ ถ้าเขาช็อตจุดนี้เนี่ยก็เขาจะดึง supply ลงนะฮะ ในกรณีที่เป็น switching power supply switching power supply ถ้าเกิดว่า มีโหลดทางด้าน output ของ power supply ช็อตเนี่ย เขาดึงเลยนะครับนะ power supply จะ protect นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ มิเตอร์มา ครับ MOSFET ช็อตนะครับนะ MOSFET ช็อตเด้อดูนะครับนะ อ่า drain กับ source นะครับนะ ถ้าเราเอาสีดำมาจับขา drain แล้วก็ขาแดงสีแดงนะครับ จับขาซอสนะครับ ปกติมันจะไม่ขึ้นนะครับนะก็ หรือว่าขึ้นก็โอห์มก็จะไม่เป็นศูนย์โอห์มแบบนี้นะครับ ช็อตนะครับช็อตนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ช็อตนะครับ MOSFET ช็อตนะครับ ดูตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ ไม่ใช่ศูนย์โอห์มนะครับ นะครับนะครับ แต่ว่าตัวนี้ศูนย์เลยนะครับเนาะ โอ้ยมันจับมือเดียวนะผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนาะ ให้เข้าใจนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับ MOSFET ช็อตแล้วนะครับนะ เมื่อ MOSFET ช็อตแล้วเดี๋ยวผมถอด MOSFET ออกนะครับ อย่าเว้าม่วนหลายเฮ้ยก็จังซี่ล่ะเนาะคนเว้าม่วนเด้อ้าย คนเว้าม่วนตัว เบอร์เบอร์เบอร์ โอ้ยบ่เห็นหรอกไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวดำเนินการนะครับถอด MOSFET ออกก่อนนะครับนะถอด MOSFET ออกก่อน เฟสช็อตนะครับ ช็อตทั้งสองตัวนะครับ ช็อตไปหมดล่ะ ก็เลยถอด MOSFET ออกนะครับ ถอด MOSFET ออกถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ผลปรากฏว่าได้ยินเสียงรีเลย์ได้ยินเสียงพัดลม พัดลมหมุนแน่ๆล่ะเนี่ยมันหมุนฟื้อๆอยู่เนี่ย แล้วหน้าเครื่องมันก็มีไฟติดนะ นะครับ อันนี้ มาดูนะครับ ก็คือ มอสเฟตช็อตอยู่ ก็จะดึงภาคจ่ายไฟลงไปแล้วหายเลยนะครับนะ ไฟก็หายไปเลย ทีนี้ก็พิจารณานะครับในส่วนของแอมต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของแอมนี่ต้องทำความสะอาดก่อนนะล้างทำความสะอาดก่อน เผื่อบางทีมันมีจุดดำจุดช็อตอะไรต่างๆนะจะได้เห็นง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมต่อให้ยาวขึ้นหน่อยนึงแล้วสายมันสั้นเกิน อ่ะครับนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดออกได้พิจารณา ในส่วนของแอมต่อไปนะครับ ทำความสะอาดนะครับก็เห็นจุดต่างๆนะครับง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆทีนี้ในการพิจารณาการซ่อมแซมในส่วนของภาคขยาย อะไหล่นะครับที่เสียก็จะเป็น มอสเฟต นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็พบบ่อยนะพบบ่อยมาก ในการเสียนะครับ ถ้าทำการโละอะไหล่ง่ายมากนะครับเพราะว่าอะไหล่เขาเสียบอยู่แบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะงัดออกแล้วใส่เข้าไปใหม่ได้เลยนะเพื่อน อ่าจะวัดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดว่าจะซ่อมให้ มีประสิทธิภาพแล้วก็ง่ายเลยก็คือเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็โละออกไปนะ แล้วเสียบปั๊บปั๊บเข้าไปแล้วก็บัดกรีเพียงแต่มอสเฟตนะนะ นะครับก็เป็นแบบนั้น ผม จะโละอะไรนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปวัดไฟอะไรต่างๆเลยก็คือโละอะไรก่อนเลยนะครับการนะใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับมอสเฟตเข้าไป ก็ได้ทำการ ใส่ ไอ ซี เข้าไป มันก็ไม่เหลืออะไรให้พะวง <laughs> เป็นอย่างนั้นนะนะเพื่อความสบายใจนะครับใส่เข้าไปแล้ว ไม่เหลืออะไรพะวงแล้วนะครับนะ จุดบัตรกี้อะไรต่างๆก็ดูละก็ไม่ได้พะวงอะไรละ ก็ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนน็อตก็แน่นแล้วนะครับสายก็ต่อแล้วล่ะ ไอ ซี มอสเฟตก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องก็รีเลย์ก็ลั่นรีเลย์ก็ลั่น ก็
บุญเซินแม่นสีคนกระเป๋าสูงที่เฮาดงรอดปลาไหลตกลงใจดอกบ่ได้
ก็ใช้งานได้นะครับทั้งสอง channel เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ ในกรณีที่เปิดแล้วไฟไม่ติดนี่ก็ มอสเฟต ช็อตนะครับโหลดภาคจ่ายไฟภาคจ่ายไฟจ่ายมาไม่ได้ก็ไม่มีไฟนะครับนะ
ก็ง่ายให้อาสงเลก็ย้ายมาลำไม้ที่ห่างนาง
อ่ะใช้งานได้เสียงดังดี ทีนี้นะครับพัดลมมีสามตัวเลยนะครับนะพัดลมเป็นตัวเล็กนะครับ ก็เลยหมุนแรงเพื่อที่ดูดอากาศออกไปได้นะครับนะ โอ้โหสุดยอดมากเลย นะครับบอร์ดก็เป็นแบบนี้แหละนะครับดำเนินการเปลี่ยน MOSFET ออกไปสองตัวแล้วก็เอา ไอ ซี นี้ออกไปเลยนะครับนะ เพื่อให้หยุดการพะวงหน้าพะวงหลังเกี่ยวกับ ไอ ซี บางครั้งบางที ไอ ซี ทำงานไปหยุดการทำงานก็มีนะครับ ก็เลยโละเลยนะครับนานเพื่อน เอาสั้นบ่เอาจังสั้น
ในซ้อนย้อนเบิ่ง
<laughs> ปิดฝาละ จบคลิปวิดีโอไว้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ยังสิมีคลิปต่อไป นี่คือเก่าไง
เจ้าหลอกบ่คอยให้เขา
<laughs> มีคือเก่ามีคือเก่าอ้าวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ได้บ่เสียบ่ได้เป็นเมียบ่ให้ได้บายไป